Terry ควงแขน Terry Friend's คนล่าสุด อิน – สาริน ร่วมแกะกล่องแพ็กเกจใหม่ของ Serum Terry แบรนด์สกินแคร์จากธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยีอันเป็นเอกสิทธิ์ที่ดีที่สุดเฉพาะของ Terry ในการครั่งสารสำคัญจากดอกดาหลาสีชมพู เกรนาอย่างอ่อนโยน จัดงาน Terry The Next Chapter Feel the Blossom of You เพื่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Serum in Cream คนใหม่ อิน – สาริน รณเกียรติ พร้อมเปิดขาย Terry New Packaging แพ็กเกจโฉมใหม่ของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Dalah Floral Dose Serum in Cream Extra Sensitive อย่างเป็นทางการ แถมจัดกิจกรรมพิเศษและมินิคอนเสิร์ตจากวง ATLAS แบบเต็มคาราเบล ให้บรรดาสาวกคนรักแบรนด์ Terry ได้ร่วมสนุกกันณแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
ค่ะ ก็สำหรับการเป็น CEO Terry นะคะ ทุกคนจะบอกว่าก็ ไม่ได้ยากสำหรับลี่คือช่วงแรกเนี่ยในการเริ่มธุรกิจ
อืม
มันยากอยู่แล้วเนาะพี่อิน
ใช่
แต่ว่าพอเราทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งเนี่ยลี่มีความรู้สึกว่าเราสามารถทำได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จเนาะถึงแม้จะเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันคืออุปสรรคในการทำงานอยู่แล้วเนาะพอลี่ได้ทำมาสักระยะประมาณเข้าปีที่3นะคะลี่รู้สึกว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ลี่ชอบ
ครับ
เราทำแล้วเราสนุกกับมัน เราทำแล้วเรามีความสุข ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเนี่ยลี่ก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดขนาดนั้นค่ะทำไมถึงเลือกคุณอิน
ทำไมครับอยากรู้เหมือนกันครับ <chuckles>
จริงๆต้องบอกก่อนว่าบอกทุกคนเสมอว่าไม่ใช่แค่ Terry เลือกคุณอินวันนี้ค่ะ แต่ว่าคุณอินต้องเลือกเทอรี่ด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อินมากค่ะ แล้วก็ คือ มันแสดงให้เห็นว่าแปลว่าสินค้าของเราเนี่ยก็มีคุณภาพ
อืม
พี่อินถึงเลือกที่จะตอบรับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Terry แล้วก็พี่อินเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงมากสำหรับ น้องมีความรู้สึกว่า
เราเหมือนกันเรามีความเหมือนกัน
ใช่ๆเรารู้สึกว่า DNA มีความเข้ากันแล้วก็เข้ากับแบรนด์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกัน แล้วก็พี่อินเป็นคนที่ ทำงานหนักแล้วก็เก่งรอบด้าน แต่ว่าทุกคนดูสิคะว่าผิวหน้าพี่อินคือแบบว่าไม่โทรมเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ลี่มองว่าพี่อินนะคะ เป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่
อืม
ที่ทำงานหนักแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ ชื่อคุณอินนะคะ ก็ยังคล้ายกับชื่อผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนั่นก็คือ Terry Dalah Floral Serum in Cream Extra Sensitive เพราะฉะนั้นคุณอินเหมาะสมที่สุดค่ะ ที่จะเป็น New Presenter ของ Terry เนี่ยของเราในวันนี้ค่ะ เป้าหมายของ Terry เหรอคะ จริงๆลี่ไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้ Terry จะมาถึงจุดนี้ได้ แต่ว่า มันมาจากความตั้งใจของลี่อายุเพียง 24 เท่านั้น เพราะว่าลี่ต้องการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคน แล้วก็เป้าหมายต่อไปคิดว่าแบรนด์ Terry จะไปสู่ global แน่นอนค่ะ
ก็ตอนที่คุณลี่ติดต่อมาก็ดีใจครับ แล้วก็แอบให้น้องในทีมอะไปทำ research ดูใน TikTok เพราะว่า
ค่ะ
Terry ก็ดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ไทยที่คนใช้เยอะมากอยู่แล้วเลยอะแล้วก็ยอดฮิตอยู่แล้วเราก็เลยแอบยังไม่เคยบอกเลยนะ ว่าเราอะให้ทีมแอบสั่งมาใช้ก่อน
จริงปะเนี่ย
จริงๆอันนี้จริงๆเลยจริงๆก่อนแล้วก็ใช้อยู่ประมาณ2 week มั้งครับแล้วก็ที่เราได้มีก่อนได้นัดคุยกันแล้วรู้สึกว่าเราใช้แล้วเราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคุณลี่ก่อนครับว่าเฮ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการวิจัยสนับสนุนรองรับด้วย แล้วก็การวิจัยดอกดาหลาเนี่ยเขาก็ทำกันมาเวลาเป็นหลักปีกว่าจะได้เซรั่ม in cream ตรงนี้ครับผมก็เลยมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ดีๆแบบนี้ให้แบบไปไกลๆครับ ได้เลยครับ ก็ขอฝากแบรนด์ Terry ไว้ในใจด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัวเซรั่มนะครับ เป็นตัวเซรั่ม in cream นะครับดาหลา Floral Dose Extra Sensitive นะครับ ก็เป็นตัวสารสกัดจากดอกดาหลา ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีคุณภาพมาก ๆ ในราคาที่จับต้องง่ายมาก ๆ ด้วย แล้วก็จริง ๆ ผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะหรอก ไปดูใน TikTok หรือว่าไปดูในช่องทางการขายต่าง ๆ เนี่ย มีคนรีวิวให้อยู่แล้ว แล้วก็บอกเลยว่าของเขาดีจริงครับผมมั่นใจครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์ Terry นะคะ
อืม
แบรนด์ของเด็กอายุน้อย 24 เท่านั้น แล้วก็ฝากติดตามพี่อินด้วยนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับ